สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ชื่อเรื่องว่าทะลึ่งไปเล่นพิเรนทร์จนป่าแตกเกือบเอาชีวิตกลับมาไม่รอด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อประมาณ 30 ปีที่ผ่านมา ในสมัยที่คุณสนยังเป็นวัยรุ่น คุณสนชอบไปส่องป่า นั่งห้างเวลากลางคืนกับลุงสวน พอช่วงนั้นทางการยังไม่ให้สัมปทานสัตว์ป่าอยู่ จึงไม่ผิดกฎหมาย เดือนหนึ่งก็จะเข้าป่ากันประมาณ 2-3 ครั้ง ครั้งหนึ่งประมาณ 3-4 วัน แล้วช่วงหนึ่งตอนเช้า ลุงสวนก็มาชวนคุณสนตั้งแต่เช้า แล้วบอกว่าพอดีลูกกล้วยป่ามันสุก จะชวนไปดักยิงอีเห็นกัน และไปทำห้างนั่งยิงกันด้วย แล้วเพื่อนของคุณสนที่อยู่ด้วยสองคนได้ยินเข้า จึงเข้าไปด้วย ปกติลุงสนจะไม่ให้ใครไปด้วย เพราะกลัวว่าจะไปทำผิดผีกัน คุณสนเลยขอว่าขอให้เพื่อนไปด้วย ลุงสวนก็เลยอนุญาต แล้วเรียกเพื่อนของคุณสนไปอบรมว่าห้ามเอ่ยชื่อกัน ห้ามทำอะไรก่อนที่ลุงสวนจะบอก เพื่อนของคุณสนก็รับปาก พอเตรียมข้าวของเสร็จแล้วก็เดินเข้าป่ากันไปประมาณ 7 กิโล ถึงตีนเขา ลุงสวนจึงทำวิธีเปิดป่า เพราะลุงสวนเป็นคนมีวิชาอาคมอยู่พอสมควร จุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ต้อนพวกสัตว์ที่หมดอายุขัยแล้วมาให้พวกเราหน่อย พอเสร็จพิธีก็เดินขึ้นเขากันไป ขึ้นไปได้ไม่ถึง 1 กิโลเมตร ลุงสวนเจอข่างตัวหนึ่งก็เลยยิงข่างได้ตัวใหญ่พอสมควร จากนั้นก็ตัดกิ่งไม้หามกันขึ้นไป กะว่าจะไปทำกินกันตอนเย็น ก็เดินกันต่อไปอีกประมาณ 4 กิโลเมตร เวลาประมาณ 3 โมง ก็เลยนั่งแล่ข่างเอาเนื้อออก เอากระดูกกับหนังกองไว้ ลุงสวนใช้ให้เพื่อนของคุณสน2 คนไปตักน้ำ แล้วทางเดินที่จะไปตักน้ำมันจะต้องผ่านโป่งดินใหญ่ ตรงจุดนั้นช้างจะลงมากินดินโป่งทุกคืน ลุงสวนก็กำชับว่าให้เดินผ่านไปเฉยๆ อย่าไปทำอะไร แล้วก็ฝากเอากระดูกกับหนังข่างไปทิ้งด้วย เพื่อน2 คนก็รับปาก ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อนของคุณสน2 คนก็เดินกลับมา แล้วก็มาทำอาหารกินกันปกติ ประมาณ 5 โมงเย็นใกล้จะมืด ก็เตรียมฟืนกับไฟฉายให้พร้อม นั่งรอเวลาให้ท้องฟ้ามืด จะได้ไปนั่งดักยิงสัตว์ สักพักได้ยินเสียงช้างวิ่งแตกฝูงกัน และร้องลั่นป่า ลุงสวนลุกขึ้นมาทันที และพูดว่าช้างมันตื่นอะไร คุณสนก็ลุกขึ้นตามแล้วบอกว่าไม่รู้เหมือนกันลุง แล้วคุณสนก็สังเกตเห็นว่าเพื่อนของตนเองนั่งหัวเราะกันอยู่สองคน ลุงสวนก็เลยถามว่า เฮ้ย เมื่อกี้ตอนที่เองไปตักน้ำ เองทำอะไรหรือเปล่า เพื่อนก็ตอบว่าไม่ได้ทำ จนลุงสวนเค้นหนักขึ้นและพูดว่าเองบอกมาเร็วๆ ถ้าเองไม่บอกข้า เองออกไม่ได้นะ เองตายคาป่านะ รีบบอกมา สักพักเพื่อนของคุณสน เขาบอกว่าหนังข่างที่ลุงสวนให้เอาไปทิ้ง เขาได้เอาเถาวัลย์ไปมัดแขนสองข้างและขาสองข้าง ขึงมันเอาไว้ ตรงโป่งที่ช้างลงไปกิน ทำให้ช้างมันตกใจ ลุงสวนคิดว่าแย่แน่ เลยสั่งให้ยิงปืนออกให้หมดทั้ง4กระบอก จนหมด แล้วลุงสวนก็ล้วงมือเข้าไปหยิบของในย่ามออกมา เป็นกระสุนตะกั่วสีดำ แล้วแจกให้คนละ4ลูก แล้วรีบประจุลงไปในปืนทันที พอประจุกระสุนกันเสร็จ ก็สั่งให้รีบวิ่งไปหาที่โล่ง ทุกคนถือของแล้วรีบวิ่งออกไปทันที จนไปเจอที่ชาวบ้านเขาถางป่าไว้เตรียมจะทำไร่ ลุงสวนก็พาคุณสนและเพื่อนๆไปนั่งตรงกลาง แล้วก็จุดธูปทำพิธี แล้วใช้ท้ายปืนขีดล้อมเป็นวงกลมใหญ่ๆ แล้วเข้าไปนั่งข้างในกัน4คน แกสั่งขึ้นมาว่า ถือปืนไว้นะ ถ้าไม่ได้สั่งอะไร ห้ามทำ ห้ามวิ่ง ออกจากเส้นวงกลม จะกำชับอยู่แบบนี้ตลอด เวลาประมาณ2ทุ่ม คุณสนและลุงสวนก็ยังนั่งกันอยู่แบบนั้นเรื่อยๆ ป่าใหญ่ทั้งป่าไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงนกร้อง หรือแม้แต่เสียงแมลง เงียบจนบางครั้งเหมือนกับอาการหูอื้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติของป่ามาก คุณสนนั่งเหงื่อไหล คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วลุงสวนก็สั่งขึ้นมาว่า จำไว้นะ ถ้าเห็นอะไรให้ฉายไฟส่องทันที เอาให้มันสว่างเลย สักพักหนึ่ง เวลาประมาณ4ทุ่ม คุณสนสังเกตเห็นว่าเหมือนเงาคนยืนอยู่ข้างต้นไม้ แถวแถวตีนป่า คุณสนก็เลยฉายไฟไปทางนั้น แสงไฟกระทบกับดวงตาของเงาที่อยู่ยืนเห็นเป็นสีแดงๆสองข้าง คุณสนเลยยกปืนขึ้นประทับบ่า แล้วเสียงของลุงสวนบอกว่ายิงเลย คุณสนเลยเหนี่ยวไกปืนทันที ได้ยินเสียงล้มตึงแล้วดิ้นอยู่กับพื้น แล้วก็เงียบไป สักพักหนึ่ง มีเงาตาแดงๆโผล่ออกมาอีก ทุกคนเลยช่วยกันยิง แต่สิ่งนั้นมันกลับยังมาเรื่อยๆ กระโดดขึ้นกระโดดลงจากต้นไม้ อยู่ตรงตีนป่า จนเวลาเกือบจะตีสอง เงานั้นก็เริ่มซาลงไปเรื่อยๆ จนถึงสว่าง พอได้ยินเสียงไก่ขัน ทุกคนก็โล่งใจ ลุงสวนบอกให้เก็บของกลับ แต่คุณสนอยากรู้ว่ามันคืออะไร เพราะเวลายิงไปแล้วได้ยินเสียงมันล้มลง แล้วดิ้นอยู่กับพื้น ก็เลยเดินเข้าไปดู ปรากฏว่ามีแต่ศพลิงนอนตายเกลื่อนกลาด เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะว่าลิงเป็นสัตว์ที่จะไม่ออกหากินตอนกลางคืน ลุงสวนบอกว่าให้รีบเก็บของเร็วๆ จะได้รีบกลับ จากนั้นทุกคนก็ลงเขาไปเข้าหมู่บ้านกัน และก่อนที่คุณสนและเพื่อนๆจะเข้าบ้าน ลุงสวนตะโกนมาว่า อย่าเพิ่งเข้าบ้าน ไปวัดก่อนเลย คุณสนก็งงว่าทำไมต้องไปที่วัด จึงพากันไปที่วัด ไปยืนกันอยู่หน้ากุฏิ ลุงสวนก็เรียกให้หลวงพ่อที่อยู่ในกุฏิ พอหลวงพ่อเดินออกมา มาเห็น ท่านก็ทักขึ้นมาว่า โอ้โห โยมมากันเต็มลานเลยนะ คุณสนก็งงว่าคืออะไร ลุงสวนก็เลยเข้าไปคุยกับหลวงพ่อและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง หลวงพ่อท่านบอกว่างั้นรอสักครู่ แล้วท่านก็เดินไปเอากระป๋องมาให้4ใบ แจกให้คนละใบ ข้างในกระป๋องจะมีน้ำมนต์ แล้วท่านก็จุดเทียนไข แล้วหยอดลงไปในกระป๋องทีละใบ แล้วให้เอาไปอาบตัว จากนั้นท่านก็บอกว่าให้กลับบ้านกันได้แล้ว ส่วนสิ่งที่ตามมา เดี๋ยวหลวงพ่อจะหาที่อยู่ให้พวกเขาเอง คุณสนก็งงว่าที่อยู่ให้ใคร เพราะมองไปก็ไม่เห็นมีอะไร พอเดินพ้นออกมาจากวัด คุณสนเลยถามลุงสวนว่า ตอนแรกลุงสวนคุยอะไรกับหลวงพ่อ ลุงสวนก็ตอบกลับมาว่า เอ็งรู้ไหม เมื่อคืนที่เรายิงกันทั้งหมด ตอนนี้พวกมันตามเรามาทุกตัวเลย คุณสนขนลุกขึ้นมาทันที แล้วถามว่าอะไรตามมา ลุงสวนตอบกลับมาว่า วิญญาณลิง เป็นวิญญาณสัมภเวสีที่สิงสู่อยู่ตามป่าเขา ลุงสวนก็เลยยังไม่ให้เข้าบ้าน เพราะกลัวว่ามันจะเข้าไปอยู่ในบ้านด้วย ก็เลยต้องพาไปรดน้ำมนต์ก่อน แล้วค่อยเข้าบ้าน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa แล้วก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอนด้วยนะคะ วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีค่ะ